พิธีวันงานใต้ร่มโพธิสมภารเทอดภูบาล 5 ธันวาครั้งที่ 2 ก็กำลังดำเนินอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงนี้คณะกรรมการจัดงานซึ่งก็นำโดยคุณชิมเจริญขจรกุลประธานคณะกรรมการจัดงานโดยความร่วมมือของคุณดิรกปัญญาประภาพรนายกสมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทยครับก็กำลังดำเนินการอยู่ซึ่งขณะนี้กำลังรอพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับและก็ประธานฝ่ายจีนนั้นก็ ได้แก่นะครับรองประธานสภาประชาชนของจีน พระท่านเฉียนจี้หยุนนะครับได้ร่วมกันถวายเครื่องราชสักการะประกอบพิธีจุดเทียนชัยกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสดุดีมหาราชาครับ ในขณะนี้พระท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับกำลังจะเดินขึ้นสู่
จัดงาน
เวทีถวายพระพรครับ
โพ ร่มโพธิสมภารเทอดภูบาล 5 ธันวามหาราชด้วย
สำหรับการจัดงานในวันนี้นะครับ
และในทุกๆปี
ก็เนื่องมาจาก
พระท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ทุกๆปี นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ประชาชนชาวไทยก็ได้ร่วมกัน
ท่านก็จะให้ความ
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ 5 ธันวาคม
สะดวก ให้ความร่วมมือ กับ ชาวไทยเชื้อสายจีนตลอดมา
ดังนั้นชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับจึงได้ร่วมกัน
ด้วยเป็นอย่างดี เราชาวไทย
จัดงานนี้ขึ้นมา
เชื้อสายจีน
โดยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ก็ได้อาศัย
กับล้นเกล้าล้นกระหม่อม
พระท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ พระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีครับ
ซึ่งท่านให้ความสะดวก ท่านให้ความกรุณาต่อพวกเราชาวไทยเชื้อสายจีน
ซึ่งได้สร้างคุณูปการ ในด้านต่างๆให้แก่ปวงชนชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีนที่ได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร
ในวันนี้ด้วยนะครับ และวันนี้นะครับ เราจะมี พิธีกรกิตติมศักดิ์
ตั้งแต่ครั้งก่อนการ
รองปลัด
ในอดีต นะครับหลายยุคหลายสมัยประชาชนชาวจีน
กรุงเทพมหานคร คุณ เกรียงศักดิ์โลหะชาละนะครับจะเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์ในคืนวันนี้
ชาวไทยเชื้อสายจีนนี้ก็ได้ เข้า รับราชการสนองพระเดชพระคุณรวมทั้งได้ดำเนินการทางด้าน
ซึ่งท่าน ร้อยตำรวจตรีเกรียงศักดิ์โลหะชาละ
ธุรกิจนะครับ
ท่านก็จะให้เกียรติ
เพื่อให้ประเทศไทยนั้นมีเศรษฐกิจที่ดียิ่งขึ้น
มาเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์
ทั้งนี้และทั้งนั้นทุกคน
ในประกอบพิธีวันสำคัญในวันนี้ด้วย
ล้วนอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารนะครับ
นะครับพวกเรา ชาวไทยเชื้อสายจีน
กิจการเจริญรุ่งเรืองก็เนื่องด้วย
ร่วมกับ
นะครับได้อยู่ภายใต้
สำนัก
แผ่นดินประเทศไทย
เขตสัมพันธวงศ์
ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขครับ
กองบัญชาการตำรวจนครบาล สถานีตำรวจ
ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากกรุงเทพมหานคร
พระพลาชัย 1 สถานีตำรวจนครบาลพระพลาชัย 2สถานีตำรวจ
โดยเขตสัมพันธวงศ์ สถานีตำรวจนครบาลพระพลาชัยจักรวรรดินะครับและสถานีตำรวจใกล้เคียงที่
นครบาลจักรวรรดิ เขตสัมพันธวงศ์ การไฟฟ้านครหลวง
ไม่อาจที่จะ สามารถที่จะ
อสมก
เรียนให้ทราบได้ทุกสถานีตำรวจนะครับแต่อย่างไรก็ตามทุกท่านก็ให้ความร่วมมือกับพวกเราเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว
และสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 จะให้ความร่วมมือกับพวกเราสมาคมแซ่ทุกแซ่ สมา คม
ในช่วงก่อนหน้าที่เราจะนำกลับมาในช่วงนี้นะครับ
นักธุรกิจสัมพันธ์ประเทศไทย โดยคุณดิลกปัญญาประภาพรเป็นแกนนำและคณะกรรมการ
บรรดาคณะกรรมการต่างๆก็ได้ทยอยกัน
ประธานจัดงานในวันนี้ คือคุณชิมเจริญขจรกุล
วางพานพุ่มเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบริเวณหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์
ซึ่งให้ความร่วมมือ ในการจัดงานแสดงออกถึงความ
ซึ่งประดิษฐาน
จงรักภักดี
บนเวท
และเทิดพระเกียรติ
ี ถวายพระพรนะครับอยู่ตรง
ให้กับ ผู้มีพระคุณ
ใกล้ๆกับ
ผู้มีพระกรุณาผู้มีพระกรุณาธิคุณ
บริเวณ วงเวียนโอเดียนนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะรับทราบทั่วไป
ให้กับปวงชนชาวไทย